เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ นางสาวรัตติบูลสาขามุละ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนปทุมราชวงศา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ที่ สิบ ตำบลพระเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนพนาศึกษา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนปทุมราชวงศา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ หน้าที่ด้านการสอน ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครูที่ปรึกษาชุมนุมคณิตศาสตร์ กิจกรรมจริยธรรมที่ปรึกษา กิจกรรมแนะแนว รวมชั่วโมงการสอน สิบห้าจุดแปดสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานสำนักวิชาการ ลงทะเบียนหนังสือเข้า งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ การจัดตารางเรียนตารางสอน การดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียน การดำเนินเกี่ยวกับงานทะเบียนนักเรียน โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนสุจริต การส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และคณะกรรมการห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ งานด้านการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย มีการเตรียมการสอน ศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการสอนเพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละชั้น ข้าพเจ้าดำเนินการสอนวิธีต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าแต่งกายถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวัน เวลา ที่กำหนดอย่างเข้มแข็ง เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรัก เมตตา และเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มอบสิ่งที่ดีแก่ผู้เรียนอย่างเสมอภาค เป็นธรรม ช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบการสอนโดยบูรณาการเทคนิคที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียนที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ทักษะการคิด ให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน
สามสามเลขสิบห้าอยู่สองเลขยี่สิบหกอยู่หนึ่งเลขยี่สิบแปดอยู่หนึ่งเลขนะคะ ซึ่งเลขสามสามเลขมันคือการเยอะค่ะ เพราะว่า มากที่สุด
นอกจากนั้นยังมีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมและการประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพเพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ตัวอย่างกิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมเปิดชั้นเรียนของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนด้านการสร้างนวัตกรรม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ การเข้าร่วมสัมมนานักเรียนทุนมูลนิธิโรเกชั่นทุกๆปี เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ มหกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู เอดูกา จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลดังนี้ ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญ และเต็มใจที่จะให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ด้วยความรักและเอาใจใส่ จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม และประเมินผู้เรียนในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว และการประชุมผู้ปกครอง ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดีทัศน์ โปรแกรม จี เอส พี GeoGebra Game Picker Kahoot ซึ่งช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีช่อง YouTube ชื่อว่า POPPY MATH เพื่อทบทวนความรู้ให้กับนักเรียน และแบ่งปันความรู้แก่ผู้อื่น ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณค่ะ